สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู โปรแกรม Delphi เหมือนเดิมนะปุ่มที่คลิกไม่ได้นะครับนะมาดูครับว่าเอ๊ะทำไมมันคลิกไม่ได้นะครับ มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ New นะครับ แล้วก็เป็น Windows วี ซี แอล Application เหมือนเดิมครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ รอนิดนึง อ่าเราก็จัดฟอร์มให้สวยงามนิดนึงครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วว่า จะอยู่อ่า position จะอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจัดนะครับ Windows State ตรงนี้นะครับ เป็น Maximize Windows State Maximize แสดงว่าก็คือให้เต็มจอนั่นเองนะครับ เมื่อเรารันแล้วนะครับฟอร์มของเราก็จะเต็มจอนะครับนะคราวนี้นะครับนี่เราก็วาง button ลงไปผมพิมพ์ control จุดแล้วก็ T นะครับ Tbutton นะครับ กด Enter ปั๊บนะครับ button ก็จะมาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ คราวนี้ผมคลิกขวาแล้วเลือก Quick Edit ครับ แล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็น btn อ่า never click นะครับนี่ชื่อนะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา caption ก็ บอกว่า you can you can not not click on me นะ นี่นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราชอบคำไหนนะครับ แต่ว่านี่นะครับคำนี้นะ อ่าเอาใหญ่ๆหน่อยนะ ก็เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เริ่มแรกเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาที่นะ เราคลิกที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ Event OnMouseMove นะครับ OnMouseMove นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเขียนว่า never นะครับ never and never ว่าไงลูก
แล้วเก้าโมงแล้วครูจะสั่งงาน
อืมดูให้จบก่อน
ครูจบแล้ว
โอเค
เก้านาทีพอ
ครับ อีกไม่กี่นาทีหรอกอ่า คราวนี้นะครับ หลังจากที่เรานะ never and never ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ มาเขียนโค้ดของเราครับ จะเห็นว่านะครับ นี่เลยครับ Sender ตรงนี้นะครับ เป็นพารามิเตอร์ที่เป็นชนิดอะไรครับ ใช้เป็นอะไรครับ T object T นี่ก็คือ type นั่นเองนะครับ ส่วน shift นะครับก็คือปุ่ม shift state นะครับอ่าปุ่ม T shift state นะครับ แล้วก็ x กับ y เป็น position นะครับ ในฟอร์มบนบนอ่าบนปุ่มของเราว่า position เป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเราอาจจะไม่ต้องสนใจนะครับอ่าสนใจนิดนึงสนใจนิดนึงนะอ่าก็สนใจเฉพาะตัว sender นะครับ ว่าเป็นตัวไหน ส่งมานะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็จะสนใจตรงนี้นะครับ ถ้าเมาส์ move มานะครับ เราก็จะให้ move หนีนะครับอ่า move หนีเนี่ย move หนี move ปุ่มนี้หนีปุ่มนี้เคลื่อนเคลื่อนหนีนั่นเองนะครับนะครับ เราก็ใช้คำสั่งนะอ่า T นะครับ Tbutton นะครับ Tbutton นะครับ Tbutton ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ในวงเล็บ sender นี่ก็คือตัวที่ส่งมาก็ปุ่มไหน เราเลือกไปปุ่มไหนปุ่มนั้นแหละครับเป็น sender นะครับอ่า dot นะ dot top นะครับ เท่ากับมีค่าเท่ากับนะครับอืมมีค่าเท่ากับอ่าก็คือลบไปนะครับ ลบไปจากเดิมนะครับอ่าก็คือ dot top นะครับเดิมนะครับ ลบลงนะครับลบด้วยอะไรครับ dot dot height นะครับหรือคือความสูงลบไปอีกสิบนี่เพื่อความชัวร์นะครับ ลบไปอีกสิบอ่าอาจจะลบไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับนี่นะครับ ก็คือให้ปุ่มเคลื่อนย้ายไปด้านบนนะครับ อันนี้คือเอาค่า top เดิมนะครับ ก็คือตำแหน่งอ่าตำแหน่งบนสุดเดิมนะครับ ลบด้วยค่าความสูงของปุ่มนะครับ ก็จะทำให้ปุ่มนี้เคลื่อนย้ายขึ้นข้างบนนะครับ คราวนี้ถ้าเคลื่อนไปแล้วนะครับ ถ้านะครับอืมนะถ้า top นะก็มีค่านะครับ มีค่าน้อยกว่าศูนย์แล้วก็แสดงว่ามันตกขอบนะครับอ่านี่ เดี๋ยว mark ไว้ให้นะครับ ถ้านะสูงจนตกขอบขอบบนนะครับ ขอบบนนะครับ ก็เราก็ตรวจสอบนะครับว่าเราจะให้ทำยังไงนะครับ if Tbutton นะครับ if Tbutton Tbutton นะครับ Tbutton ตรงนี้นะครับ sender นะครับ ตัวที่ส่งมานะครับ dot top นะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับ น้อยกว่าศูนย์นะน้อยกว่าศูนย์นะครับ น้อยกว่าศูนย์ก็ให้ทำยังไงนะครับ ก็นะครับ begin end เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะให้กลับไปอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะครับ เราก็เข้ามาตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะใช้บ่อยนะครับ นี่นะครับ ปั๊บนี่นะครับ มีค่าเท่ากับนี่ self self หรือ form นะครับ dot height นั่นเองนะครับ dot height ลบด้วยอ่า dot top นะครับ คือไปเริ่มใหม่นะไปเริ่มใหม่มาจากด้านล่างนะครับ ในแนวแกน y นะครับ top เนี่ยจะเป็นสูงนะครับ ต่ำลงมาในแนวแกนนี้อย่างเดียวนะครับ เอาละครับ เราลอง run ดูครับง่ายๆเลยนะครับ ลอง run ครับ run เอาละครับนี่ครับ จะเห็นว่ามีปุ่มขึ้นมา ผมก็แค่เลื่อนเมาส์มาปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ นี่วิ่งหนีอย่างเดียวครับอ้าวหายไปเลยนะครับ หายไปเลย ไม่ปรากฏว่านี่นะครับ ไม่ไม่ไม่มาอยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับ แสดงว่าอาอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย เรามาแก้ source code ของเรานิดนึงนะครับ พอดีนี่นะครับ ลบ height self dot height เอออันนี้ต้องเป็น dot อะไรครับ dot height นะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องเป็น dot height คือความสูงของอะไรครับ ปุ่มนะครับ ความสูงของฟอร์ม ลบความสูงของปุ่มนะครับ เท่ากับด้านบนนะครับอ่าเอาลองดูอีกทีนึงครับ เอานะครับ เลื่อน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 ไม่คลิกไม่ได้สักทีมีแต่เลื่อนนี้อ่ามาอยู่ด้านล่างแล้วครับตึ้ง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 ไล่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 นี่นะครับ ก็ปรากฏว่ามันวิ่งไปหมดเลย คราวนี้เราเอามากกว่านั้นก็คือเราวิ่งตอนนี้เราวิ่งเฉพาะขึ้นลงนะครับ เราจะซ้ายขวาด้วยนะครับ ว่าจะไปเริ่มตรงไหนนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะครับ ซ้ายขวาเนี่ยจะเราจะให้สุ่มหรือ Random นั่นเองนะครับอ่าสุ่มอะไรครับ สุ่มตำแหน่ง แนว แนวนอนนะครับ ในแนวแกน x นั่นเองนะครับ เราก็นี่เลยครับ r random นะครับ ก็ r ประกาศตัวแปรนะครับ top top นะครับอืมไม่ไม่ได้ไม่ได้ x นะมีค่าเท่ากับนะครับ r random ครับ random นะครับ random นี่นะครับ random ก็จะใส่ range นะครับ ใส่ range จากเท่าไหร่ครับอ่าจากศูนย์นะครับ ถึงนะอ่าถึงเท่าไหร่ครับ ถึง เอ่อ Random จากศูนย์ถึง self dot width นี่นะจากจากศูนย์ถึงความกว้างนั่นเองนะครับ อ่าก็เอา x มานะครับได้ค่า x นะครับ ซึ่งค่า x เนี่ยเป็นเอาก็เป็น random นะครับ random x นะครับ random x ซึ่งมีค่าเป็น integer นะครับ เป็น integer เราก็ control shift v ประกาศไว้นิดนึงนะครับ เป็น integer นะครับ random x จะมีค่าเท่า random มานะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็จัดการซะ เอาอะไรครับ อาตำแหน่งด้านแกน y ก็คือ left นั่นเองนะครับ t speed bottom นะครับในวงเล็บ center dot left นะครับ มีค่าเท่ากับ random x นะ random x นะครับปั๊บนะเรามาลองดูเขาจะ random นะครับ เอาละครับปั๊บลองรันนะครับ เลื่อนไปเลื่อนขึ้นไปตึ๊ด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 ไล่ไปอย่างเดียวปั๊บอ้าวแกน y แกน x ไปอยู่ไหนตึ๊ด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 อยู่ที่เดิมหรือเปล่าอ้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่ตึ๊ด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 อ้าวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็อย่างนี้นะครับ ก็ก็คือในแนวในแนวแกนนี้ละเขาก็จะ random คราวนี้เราจะให้ random ด้านด้านเท่าไหร่ครับ ด้านในแนวแกนแกน y ด้วยก็คือความอ่าอ่าตัว top เนี่ยนะครับ top เนี่ยเราก็จะให้ random ด้วยแล้วเราก็ประกาศ random เหมือนกันครับ ran ran random y นะครับ มีค่าเท่ากับนี่เข้ามาตรงนี้นะครับตัวนี้นะก๊อปไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรครับ height นั่นเองความสูงนะครับ นี่เราก็เอาความสูงตรงนี้นะครับ มานะครับ อันนี้ก็เป็น integer เหมือนกันนะครับ มามาใส่ตรงนี้นะครับคอมมาปั๊บมีสองตัวนะครับ ตรงนี้เราก็เอามาใส่แทนตรงนี้นะครับ นี่ ในแนวแกน y นะครับ ก็ให้ลบนะ ให้ใส่ random แล้วก็อาคูณนะจะเอาคูณด้วยนะ คูณด้วยความสูงนี่นะครับ นี่เอาคูณแล้วนะครับ ว่าจะไปไหนหรือจะหารก็ได้ หรือจะลบก็ได้นะครับอ่าเราจะหารดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เอาหารนะครับ random มาเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปหารมันจะได้ไหม เอ๊ะไม่ดีครับ ไม่ดีเอาลองรันดูก็ได้ครับ มันจะ error ไหมเพราะเราใช้หารนะครับ อ่า ลองดูครับ ปั๊บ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 อ้าวมาอยู่ด้านนี้ปั๊บปั๊บอ้าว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 โอ้นะครับ คราวนี้เริ่มสนุกแล้วครับ คราวนี้เรา มันอยู่โดดเดี่ยวนะ อันเดียวเนี่ยมันโดดเดี่ยวนะ เราก๊อปหลายๆอันครับ copy paste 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 โอ้เยอะเยอะมากนะครับ แล้วเราก็ run นะครับ คือตัวนี้ใช้ procedure ตัวเดียวกัน เพราะว่าเราก๊อปมานะครับตืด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 จะกระจายไปแล้วเห็นไหมโอ้โห สนุกมากครับ อันนี้ใช้ Random นะครับ แล้วแต่เขาจะไปไหนนะครับ อ่า นะครับ นี่นี่นี่นะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ เออ อ่ากระจกระจายไปนะครับ ตอนแรกอยู่ที่เดียวกันนะครับ นี่นะครับ นี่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 ตืดนะครับ คราวนี้ก็รู้สึกว่าในแนวในแนวนี้นะครับ ในแนวแกน y เนี่ยเขาจะไม่ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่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 ต่ำกว่าศูนย์สักทีนะครับ เราก็ใช้ลบดีกว่านะครับนะ ใช้ลบนะครับ แต่ว่าเราจะก่อนที่จะลบเอาตัวนี้มาคูณก่อนนะครับ ลบหนึ่งนะครับ คูณเท่าไหร่ก็ตามลบหนึ่งนะครับ ลองดูแบบนี้นะ สูตรนี้นะครับ ลองเอาสูตรนี้ครับ ลองเอาสูตรนี้นะ ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ป้าปั๊บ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 ปึ๊บปั๊บหายไปแล้วปั๊บปึ๊บปั๊บหายไปแล้ว โอ้หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว สูตรนี้ผิดนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับอ่าเราเอาอ่าในแนวนี้นะครับ ก็เอาสุ่มระหว่างเท่าไหร่ครับหนึ่งถึงสิบดีกว่านะ สุ่มระหว่างหนึ่งถึงสิบก็ศูนย์ถึงสิบก็เอาสิบพอสิบนะครับ คูณนะครับ คูณนะครับหน้านะครับ คูณตัวนี้นะครับ คูณด้วยความสูงแล้วก็เอาตรงนี้นะครับ มาเป็นตัวทดสอบ เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้นะ ขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เราเอาตัวนี้เป็นตัวทดสอบด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ เป็นตัวทดสอบ แทนที่จะทดสอบ top อย่างเดียวว่าน้อยกว่าศูนย์นะ ถ้าตอนนี้น้อยน้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็ให้ทำเลยนะครับนะ นี่นะใส่วงเล็บนิดนึงนี่นะครับ ถ้าคูณแล้วนะครับ ความคูณความสูงแล้วนะ random มาแล้ว น้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็ให้กลับไปใหม่ทีหนึ่งนะครับ เอาลองดูครับ run แบบนี้นะครับ เขาจะกลับไปเริ่มด้านล่างไหมตึ๊ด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 หายไปเลย เออว่าทำไมไม่มาด้านล่างอ่ะเอากลับคืนมานะครับ เอากลับคืนมานะครับอ่า ก็เอาอย่างนี้แหละนะนี่สนุกดีนะ สนุกดีแบบนี้นะครับ เอาว่าเอา Random ออกในแกน L แกน Y แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ลองลองดูนะครับ ลองดูนะ ป้าบ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ปั๊บ อืม หายไป หายไปเลยนะ ก็แสดงว่า Random แค่สิบนี้ไม่พอนะครับ Random Y Random Y นะครับ ก็คือนะครับ ความสูงน้อยกว่า อ่า ความสูงก็ต้องเท่าเดิมนี้ครับ ต้องเป็น top นะครับ top อ๋อ ต้องเป็น top นะครับ ต้องเป็น top นะ Random Y ไม่ได้ใช้นะครับ ลองดูไม่ใช้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บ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  อืม นี่นะครับ รู้สึกว่าความสูงจะไม่ยอมกระโดดไปเลยนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อ่า ถ้าความสูง อ๋อ ถ้า top นะครับ ถึงจะได้นะครับ เราก็เอาเฉพาะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เอาตัวนี้ออกมาด้านนอกนะครับนะ paste อ่า เรามาด้านนอกบ้าง อันนี้ซูมนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เอาเฉพาะตัว top นะครับ top เนี่ยให้ถ้าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็ให้เอา อ่า ไปเริ่มมาใหม่จากด้านล่างนะครับ ส่วน x นะครับ ส่วน x นะครับ ก็นะครับให้ Random width มานะครับ แล้วก็เอา left นะครับ เอา left นะครับ มาไว้นะครับที่ตรง นี่ลองเอานี้ขึ้นก่อนนะครับ นี่ลองดูแบบนี้ขึ้นก่อนลองดูครับ อันนี้ขึ้นก่อนนะครับ ก็ Random ลบ อันนี้ต้องลบด้วยนะครับ อ่า อันนี้ต้องลบ ลบ อ่า width นะครับ ลบ width ลบ width นะ ลบ width ด้วย ลบ width นี่ครับ ลองดูครับ ก็คือเอาตำแหน่งซ้ายนะครับ ลบด้วยความกว้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนซ้ายครับ อ่า ลองดูครับ อ่า ต้องที่ if ด้วยสิ ลืม if นะครับ ตืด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 นะ อ่า ถ้านะครับ เลื่อนไปด้านซ้ายแล้วถ้าด้วย ถ้านะครับ อ่า ตำแหน่งซ้ายนะครับ ตกขอบนะครับ หรือน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะครับ ก็ให้ตำแหน่งซ้ายนะครับ มีค่าเท่ากับอ่า width นะครับ self นะครับ หรือฟอร์มนี้ dot width นั่นเองนะครับ ลบด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ความกว้างของปุ่มนี้นะครับ dot width ด้วยนะครับอ่าให้ไปเริ่มมาใหม่นะครับถ้าถ้าตกซ้ายให้ไปเริ่มขวามาใหม่นะครับเอาลองดูครับ run ดูปั๊บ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 ตกซ้ายแล้วตกซ้ายไหมอ่ะไปเริ่มขวานะเออเห็นไหมครับถ้าตกซ้ายแล้วจะไปเริ่มอันนี้ตกซ้ายมาเริ่มขวาครับนี่จะเห็นว่าทุกปุ่มนะครับ คลิกไม่ได้นะครับ เลื่อนเมาส์ไปก็คลิกไม่ทันเพราะหนีก่อนนะครับ วิ่งหนีก่อนเลย นี่เป็นเขาเรียกว่า you you cannot click me นะใช้อีเวนต์ของ mouse move นะครับ วันนี้นะครับ ก็เอาที่สนุกสนุกนะครับ มาเล่นให้ดูครับเรื่องของ mouse move แล้วก็การกำหนด position ของ button นะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ